ขอบคุณครับ เขาพูดแล้วก็พี่พอ ตอนนี้ก็เด็กๆก็เตรียม อาวุโสใครอายุบ้าง แล้ว
ตอนนี้ญาติพี่น้องเรา
ขอบคุณครับ
มารดน้ำ
ต่อพี่ต่ออยู่ก่อน
อันนี้ ผู้จัดการค่ะ
เดี๋ยวสิ
ผู้จัดการ
ขอให้อยู่ สวยกันเหมือนกันนะ
มีกอดมีกอดขอร้อง
มีกอดมีกอด ไม่ไหวร้อน
แต่เอากล่อง napkin มาที่เผื่อใครน้ำตาไหล ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่นะคะกระดาษ napkin นะเกิดใครอยากน้ำตาไหลค่ะ
ไม่มีเท้านะผ้าเช็ดตัว
มาได้ตรงนี้ มาได้นี่
ขอให้คุณ นะเอาแรงด้วยนะอย่าเจ็บไข้
พี่พอ
แล้วก็เป็นตัวตลกของ เราตลอดไปเนี่ยตีเขีย มือมันไม่
ให้รางวัลให้รางวัล
ได้
ขอให้ลุงกับป้านะอายุยั่งยืนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สุขภาพของแข็งแรง
ขอให้ยืนเฉยๆได้ไหม
นั่งบ้างก็ดีนะ เหนื่อย
แต่เดี๋ยวเอาแต่เดี๋ยวคอนเทนเนอร์มาลองน้ำที่จะ
ได้อะ เทหลังก๊อกเลย
เต็มแล้วบอก น้ำนี่ลูก
เทกับพื้นไว้ก็ได้เทไปในเนี้ย
พี่พอก่อนสิ
พอแล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวต้องเอาแล้วต้นไม้
เดี๋ยวไปเลย โอ้แก่มากเลยเนาะ
เฮ้ย แล้วน้อง
แล้วลุงละแหมจะสุดท้ายเลยอ๋อนึกว่าจะสุดท้าย อ่ะคนต่อไป
อยู่กลุ่มพวกไอ้ไม้
กลุ่มผู้เยาว์กลุ่มผู้เยาว์ พรากผู้เยาว์
ยืนนะคะอย่าเจ็บ
พรากแล้วเรียบร้อย
ขวัญยืนนะคะ
You are my BFF.
ไม่รู้ชายเด่งไปไหนแดนนี่ ไม่รู้เหมือนกัน
พี่แก๊ปไปไหนพี่แก๊ป
เรียกพี่แดดดี้มา
ลืมพี่น้อง นี่ก็ BFF นะ
ใครอีกอ่ะผู้อาวุโส
คุณแดนนี่เชิญค่ะ
แดดดี้จ้ะ
แดนนี่ไปนอน
อ่ะน้าป๊อกน้าป๊อกนั่นเหรอ
บอกเราอ่ะ
อ๋อ
พี่เด่งไงคุณ
เอาแมวก็ได้ต่อไปเลย
โนพี่น้องก่อน
หนูนิดไงหนูนิด
ไปแล้วพี่
หนุนเน็ต
พี่แก๊ปอ่ะพี่แก๊ปอ่ะพี่แก๊ป
น้องอยู่นี่แล้ว
หนูนิดกับแดนนี่มา
อ่ะพี่เด่งมาแล้วพี่เด่งมาแล้ว
เดนนี่มาแล้วนะอวยพรให้แม่ให้ให้น้าให้ลุงลูก
อย่าบังห้าเดี๋ยว ห้าอย่าบังสิ
น้องนั่งนี่ลูกน้อง
เอาที่สถานที่มานั่ง
เขาไม่ใช่5เขา3
คุณยายคุณยายต่างใหญ่เลยต่างใหญ่ต่างใหญ่
อวยพรด้วยเนี่ย สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดอะไรให้สมหวังนะครับ
ซิกกี้คนสุดท้าย ใครจะอุ้มมาล่ะ ให้เดินมาเองนะไปไหนแล้วซิกกี้
รถเยอะๆก็ได้ คุณพีทตามได้เมียคุณพีท
ขออยู่สุดท้ายได้ไหม
ขอสุดท้ายนะ หลังซิกกี้
ตามได้แม่อะไรนะหนูเข็ม
นรถขอต่อหลังซิกกี้นะ
อ่ะป้าจิ๋มไปแล้วป้าจิ๋ม
หนูจิ๋มหนู นิดยืน
ต่อหลังซิกกี้
ส่งแขกคุณพีทออก ส่งแขก
พี่น้องน้องเลิฟน้องเลิฟกับพี่เลิฟ กำกับมาแบบ2 เดือนมาแล้วป้า
คนละคอนเซ็ปต์คนละคอนเซ็ปต์
อ่ะไปแก้ถ่ายรูปหน่อยดิ
เดือนแล้วนะเนี่ย
เต็มหรือยังนะจะให้ถ่ายไหม
เรื่องที่ไม่ดีเรามาให้นะ
ไอ้ตีตีถือไว้นะ
เรื่องที่แบบ
มีคาติส
กระดาษมากเลยนะ
เรดิโอ
เรื่องที่ดีไม่อยากให้พี่เลิฟเนี่ยพี่เลิฟแม่งมาเหมาให้พวกเรา
พี่วันคิดพี่เลิฟที่เดินน้องมาจัดการเอง
ส่งให้น้องๆมาจัดการเรื่องไม่ดีเสือคุณ
ไม่ถ่ายลงเฟซบุ๊กไป
เริ่มวางแผนคนวางแผนคนไปปฏิบัติการจบ
เขาใช้มันสมองหน่วยแรงงาน
ไปเรียกเลย
มุกกับไม้ เอาไปเลยมุกไม้แล้ว
อ่าฮูเนส
นำทีมเลย
แล้วก็อวยพรให้ป้ามาลุงด้วย
อ่ะไปเรียกมันนั่นเลย
สาวลุ่มล้อม
มุกไม้มาแล้ว
ล้อมด้วยตัวเล็กเลยนะ ก็สามหนุ่มเลยไงที่บ้านสามหนุ่มแล้วใช่ไหมหนุ่มพ่ออีกสามหนุ่มลูกไง สามหนุ่มสามมุมนะ
อันนี้ไงขาน
มีแล้วมีแล้วครบ ครบตามตำราไม่ต้องเยอะลูกนะไม่ต้องเยอะ
จะเอากะละมังตกลงมาพาดออกมา
ให้หมดกะละมังไป
แต่เอากะละมังมาลองน้ำให้นะป้าหน่อย นั่นชิล่ะ
ไอ้ตอนลุง72อย่างนี้ไม่เอานะเอาโอ่ง
จับน้องไปอาบในโอ่งเลย
ใส่น้ำหน่อยน้องปลาส่งมา
สาวนี่ก็ลุงนอนและแบมือ
Have them pour the water out.
Pour the water out into that.
มานี่มา
Yes. รู้จักอธิบายเขาฟังแล้วมันเป็นพิธีของไทยนะ
เดี๋ยวไปทิ้งใส่ต้นไม้
เอาชามมาให้น้องหน่อย
เราลดน้ำผู้ใหญ่เข้าใจไหม
เดี๋ยวไปทิ้งต้นไม้นะแม่บอกน้ำมาป้าป้า
เรา
ไปต้นไม้ก่อน
ให้พรลูก
เอาไปรดต้นไม้ ไปรดน้ำต้นไม้เดี๋ยว
เช่นนะคะ
วางรดต้นไม้
ต้นไม้นะไปเทใส่ที่
มีไหมน้อง
No, okay. That's fine ละ
I wish I invite some มาเทไว้แถวเนี้ยลูกไปจะใช้
Wishing you the longest life.
Thank you
Me too. Ah, pour a little extra for that one. Don't worry, I wish you the same thing.
แองจีล่าสะใภ้รักอะสะใภ้รักอะแองจีล่าไม่มาลดอ่ะ ลดยัง
แล้ว
แองจีล่า
แมทธิว
แมทธิวนำทีม
มีแฟนเร็ว
แมทธิวนำทีมแล้วลูกนะ
เนี่ยขันทองเนี่ยใส่น้ำโอ้ยน้องเต๋มาแล้ว
แฟนเดินวันนี้
โอ้แดง
ครับลูก
เอาล่ะให้เต็มขันเลย
ให้เต็มขันเลยลูกอันนี้ก็เป็นพิธีของไทย
You go
I'm do it.
ลุงให้ป้า
ไม่เป็นไร ไม่รู้ ให้ไม่รู้
You go after Vanessa. Just say thank you. You know, you healthy, Richie or whatever. Go ไป follow Vanessa. เออ maybe you ต่อชอนก็ได้ เพราะ you the last one in the family.
รถที่มือรถที่มือลูกรถที่มือรถที่มือ
แล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทุกคนนั่นเนี่ยรัฐบาลมารับมีปัญหาอะไร
บอกคนก่อนด้วยเนี่ย
เล็ก
ไม่กลัว
มันแน่
พ่ออายุ 60 นะ พ่ออยู่นะ พ่ออยู่ห้ารอบอ่ะ
เออ ใช่ ใช่
เดี๋ยวลุงโจไปจัดการให้
เดี๋ยวพ่อห้ารอบเนี่ยต้องจัดการแล้วเนี่ย น้องชอนเกร็งน่าดูเลย
น้องชอนเกร็งน่าดู
จอนนี่ อยู่ต่อ เบรนแดน You the last one. Go. จอนนี่ go.
เอาแล้ว
โอ้
One more.
Brandon, Brandon, say something, baby.
Tell your brother too how to do.
The big one, baby.
Put on the hair.
Say something nice.
ไปหายาก
Say something.
Say something.
That's it.
That's enough.
Say, I wish you happiness.
On your shoulder. Okay, that's enough. That's enough. Next, next.
What are you gonna say to แม่
Say, say, say.
Happy birthday.
ตา ตา คนเลย
เสียดายไม่มีไทยมากำกับ
ฝ่ายชาย
ต่อข่าวนะ